สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับหมวดภาษาค่ะครูเก๋นะคะก็จะพาเด็กๆมาจับคู่สีนะคะ โดยการใช้บัตรคำนั่นเองค่ะ แล้วเราจะไปตามหาสีกันนะคะลูก เด็กๆครูเก๋ก็มีบัตรคำในสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งในนี้มีบัตรคำสีทั้งหมดค่ะอ่าเรามาดูกันเลยค่ะ เราจะมาดูสีแรกกันนะคะลูก อะไรคะ อ่านว่า สออีสี ดออำดำ สีดำ อ่า เราไปตามหาวัตถุที่เป็นสีดำกันนะคะเด็กๆ นี่ค่ะเด็กๆครูเก๋ได้มาแล้วค่ะ อันนี้เลย อะไรคะ ถั่วสีดำนะคะ ถั่วสีดำ เอ๊ะ สีต่อไปค่ะ เราจะเอาสีอะไรดีนะ จุ๊บ อ่า เด็กๆช่วยครูเก๋อ่านได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆสีน้ำตาล เราจะไปตามหาวัตถุที่มีสีน้ำตาลกันนะคะ อ่า มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ อะไรคะ ถูกต้องเทปกาวสีน้ำตาลนั่นเองค่ะเด็กๆ เอ๊ะ แล้วเราจะไปตามหาสีอะไรต่อดีคะ อืม สีอะไรคะเด็กๆ สออีสี ดอแองอแดง สีแดง เราไปตามหาวัตถุที่เป็นสีแดงกันเลยค่ะ จึง นี่ค่ะเด็กๆ อ่า ครูเก๋ก็มีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ปากกาสีแดงนะคะ เอ๊ะ ต่อไปเราจะไปตามหาสีอะไรต่อนะ อืม เขียนได้แล้วค่ะเด็กๆ ปุ๊บ สีอะไรคะ สออีสี ขออาวอขาว สีขาว เอ๊ะ อะไรที่มีสีขาวบ้าง เราไปตามหากันเลยค่ะ ครูเก๋ก็ได้มาแล้วค่ะเด็กๆ อ่า อันนี้คืออะไรคะ ถ้วยสีขาว ใช่แล้วค่ะ ต่อไป เราจะไปตามหาสีอะไรอีกนะ จุ๊บ ช่วยคุณครูอ่านได้ไหมคะ สออีสี ชออุมอชม พออูคู สีชมพู เอ๊ะ อะไรในบ้านของเราที่มีสีชมพูบ้างนะ ครูเก๋ก็ได้มาแล้วค่ะเด็กๆ กระดาษสีชมพูนั่นเองนะคะลูก กระดาษสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆก็ลองไปตามหากันดูในบ้านนะคะ ค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆก็ได้สำรวจ อ่า แล้วก็สะสมคำศัพท์ด้วยนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ